บักหลายก็บักจะเด็ดมันอยู่ใสเดียวเนี่ย
อันนี้ไผ่นี่
เอาไม่ได้เล่นนะบอก
มึงก็หาชื่อคุณหาชื่อมาสิ
เป็นใครวะ
เอาไม่ได้เล่นนะบอก
บักราชัน
ราชันราชัน
ใครวะ
ราชันนั่นแหละ ราชันนี่กูดังอ่ะดิ
มันดังเหรอวะ
ดังแล้วดูคือดังวันนั้น
กูดีใจกูดีใจ
ไผ นี่ไผมาเบิ่งบักลาสั้นเนี่ย
กูดีใจด้วยกูขักมึงดังแล้วเพื่อน
เอา
ก่อนกันเพื่อน
มันเจ้าพี่ มันเจ้าพี่
มึงเมามากวะนี่มึงเมามากวะนี่เด็ดมึงเศร้ากินเหล้าละที่
ไม่ได้เมา
เฮ็ดตรงสีไผไปเอามึงกูก็งึดไปผู้สาวมึงก็ไปกล่าวมึง ไปผู้สาวมึงก็ไปกล่าวมึง
มันเป็นไผแล้วนะ
ตื่นก็สวย สวยจิรับจินอนก็เอิญคน
เดี๋ยวลอยมึงเอาความจริงมาบอกให้ยัง กูนี่
<sighs>
ที่แรกไปมันก็จีบกูยุ่นละ
โอ้ย
ไปมากูเรียนตัวหลายๆ
บ้า
กูเลยได้จีบเขาขึ้น